เฮ้ย ถูกรางวัลที่1เว้ย
ไปไหนไอ้ท็อป
120017ไอ้เหี้ย
จริงเหรอ
เฮ้ยของจริง
ได้เท่าไหร่16 ล้านเหรอ
ไปเดียว
6 ล้าน
6 ล้านไอ้เหี้ย
โอเคทุกคนครับเดี๋ยวแวะเสี่ยงโชคนิดนึงทุกคน เอา ผมขอคละกันเอาหลายๆเราหลายๆเลขเอา25 ใบ โอเคทุกคนครับเราเหมามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมเอาไปแจกทีมงานครับ
เฮ้ย
ครับผมเอาไปแจกแม่ค้าเลยมาดูกันว่าใครจะถูกหวย
เฮ้ย
ซื้อโชคให้ใช้ใจมารวยๆ6 ล้าน6 ล้าน
สาธุ
6 ล้าน
เอาแจกคนละ6 ล้านก่อนคลิปนี้
วันนี้เท่าไหร่แล้วมันออกวันไหน
วันนี้เลย
วันนี้จริงเหรอ
เลย
ว่า
ไอ้ลุ้นว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว คุยกันมีคนลึงน่าแกล้งทุกคนคือท็อปเป็นคนที่เชื่อคนง่ายนะผมก็จะแจกแต่ผมจะจำไม่ได้หรอกนะว่าท็อปได้อะไรแต่ไปแอบต้องแอบดูของท็อปไว้ก่อนแล้วจดไว้
โดยการที่เราจะแก้กด F12 แก้ตัวเลข
อ๋อเรามีคอม
โค้ด ขอใบหนึ่งนะพี่ผมยังไม่ได้เลย
เรารู้กันแค่นี้นะเรื่องไอ้ท็อป
รู้กันแค่นี้พอ รู้กันแค่นี้ขอแจกเงินคนละ6 ล้านก่อน ขอแจกเงินคนละ6 ล้านก่อนเอาเฮ้ย ไปเดียวเดียวเดียว
ท็อปยิ้มเบาๆหน่อยเฮ้ย
โอ้ งวดนี้อะไรดีคะ
นี่คือเลขที่เราส่งไปเป็นเลขที่เราแก้ ซึ่งผมได้ทีมวิวจากตรงนี้ไปแก้ในคอมที่ออฟฟิศ
เจนแอบถ่ายไอ้ท็อปหน่อยคือแอบถ่ายให้มันรู้นะเดี๋ยวจะให้มันถูกเลขที่หนึ่งรางวัลที่1
ตรวจยัง ลองตรวจดิลองตรวจเล่นก่อนดิ search ในเว็บนี้แล้วก็เอาเลขอะใส่แต่ละคนอะเผื่อแบบว่าใครถูกก็แบบ มึงบอกดิ เอามา แล้วก็กด search ดิ
ไม่ถูกอ่ะ แน่
มาส่งก่อน
แล้วก็พิมพ์มาว่ามีใครถูกไหม
เฮ้ยท็อปดูในกลุ่มนี้เลขที่พี่ก๊อฟแท็กมา
พี่ก๊อฟนี่ เฮ้ย
อะไร
ถูกรางวัลที่1เว้ย
ไปไหนไอ้ท็อป
เว็บแม่งกากเมื่อกี้
พี่ก๊อฟตรงเหรอ
ตรง นี่120017ไอ้เหี้ย
จริงเหรอ
เฮ้ยของจริง
ได้เท่าไหร่16 ล้านเหรอ
พี่ไปเดียว
6 ล้าน
6 ล้านไอ้ เฮ้ย
จริงปะเนี่ย
นี่
ตรวจจากไหน พี่ท็อป
พี่ท็อปกรุณา
ลาออก
ดูฉลากวันที่1 ธันวาคม 2564 เลขท้าย2ตัว
นี่ไง นี่พี่ก๊อฟส่งมา
พี่ท็อป
ไปก่อนไปถามพี่ก๊อฟไปถามพี่ก๊อฟก่อน
เอาล่ะ
ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน
เอาดีๆเลขมันเว็บมันอาจจะผิดก็ได้
ไอ้เหี้ย6 ล้านไอ้เหี้ย ถูกรางวัลที่1ไอ้ซ่า อะไร
เฮ้ยอะไรวะ
อ๋อมันเป็นไรอ่ะ
พี่ไม่ดูในกลุ่ม
ไอ้รูปที่ไอ้ก๊อฟส่งมาดูนี้ตรงเปล่า
ตรวจเหรอตรวจ
ที่หนึ่งเอานี่เอา
120017ใครถูกอันนี้คือถูกหวยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไงพี่
ไอ้ท็อป
ไอ้ท็อป
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้คอนเทนต์ดิอย่างงี้ได้คอนเทนต์ดิ
30,000ไอ้ท็อปกู30,000 30,000
30,000
ท็อป
ไม่เดี๋ยวผม
ท็อปพี่รักท็อปมากเลย
ผมไม่คิดว่าจะถูกไม่คิดว่าจะถูกจริงไง
ให้อะไรให้อะไร
ไม่จะดิวส่วนตัวดิว
ไปไหนไปไหน
อันนี้คือรางวัลที่1
ใช่ยังไม่เห็น
เฮ้ย
อุ้ยมือสั่นเลยเหี้ย
เขียนชื่อยัง
มือสั่นเลยสั่น
เฮ้ยไอ้ไม่
เดี๋ยว
ไม่ทำ
แจกเลยเหรอ เดี๋ยวเอาดีๆเอาดีๆเดี๋ยวมันพัง
จะอะไรยังไงยังไงจะคุยอะไรกับพี่จะคุยอะไรบอกอะไรมาหลังรถหลังรถหลังรถ
อย่าแกล้งอย่าแกล้งเดี๋ยวมันขาดเดี๋ยวมันขาดมาอย่า
เฮ้ยเดี๋ยวก็คือผมให้พี่3 ล้านแล้วผม3 ล้าน
ไม่มันโดนภาษีออกหลังภาษีดิ
อ้าว
หลังภาษีมันได้ประมาณ4 ล้านมั้ง
เหลือใช่เหรอเหลือ4 ล้านเหรอพี่
เอาไปเลยพี่ให้
เฮ้ย
พี่ให้
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูต้องได้กินของดีแล้ววันนี้กูได้กินปลาพงข้าวป่าแล้ว
เดี๋ยวกูเลี้ยงเองมา
เฮ้ย
อะไรครับปลากระพงทอดน้ำปลาปลากระพงทอดน้ำปลา
เฮ้ยเอา
เลี้ยง
ได้ปะ
ผู้ว่างบวันนี้เลี้ยงเท่าไหร่
งบเลี้ยงเท่าไหร่คืนนี้
คืนนี้
100,000 100,000
ได้ก่อนใจเลยนะพูดแล้วนะ
ดูที่ตรวจดูที่ตรวจในกลุ่มไอ้ท็อปเดี๋ยวแล้วเนี่ยมึงได้ไปมึงจะไปทำอะไรบ้าง
เดี๋ยวนะ
ไอ้ตอนนี้โทรแจ้งเขาก่อนป่าวะ
ไปแจ้งตำรวจก่อน
ใช่มันต้องแจ้งด้วยเหรอ ลุงพาผมไปแจ้งความ
เรียกลุงไม่พาไป
เรียกพี่ ได้ไหม
เฮ้ยพี่ครับเดี๋ยวพาไปแจ้งความหน่อย
ให้เขาเท่าไหร่ให้เขาเท่าไหร่
10,000อ่ะ
เชี่ยเข้าใจเลย
เอาแย่งกันแล้ว
มึงบอกความรู้สึกกล้องก่อนมึงบอก
ยังไงเนี่ย
บอกความรู้สึกบอกความรู้สึก
ความรู้สึกหน่อยตอนนี้ ไม่มีใครแกล้งแล้วมึงถือดีๆเดี๋ยวมันจะขาดตอนนี้ความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้าง
ความอยู่
กูไม่ได้แกล้งไอ้เหี้ย
เอาดี
ไม่
ขอบอกความรู้สึกหน่อย
กูอยาก
ไอ้เหี้ยมันแบบมัน ไม่รู้อ่ะ
ดูหน้าตาไม่ดีใจเลย
ไม่และอีกชุดหนึ่งถูกป่ะ
โลกไปหมดแล้วแกล้งกันเยอะไง
ไอ้ท็อปกลัวทุกคนเลย
มัน
เออ
ตอนเนี้ย
ระแวง
พี่อะไรปะเนี่ย
ไม่แกล้งไม่แกล้งไม่ถ้ามันหายอ่ะ
สอนออะไรใกล้สุดครับ
ถ้ามันหายมันก็
ป่าตองครับ
ฝ่าตอง
ป่าตองตรงนี้เอง 5 นาที
ให้พี่ไปด้วยป่ะ
ไปด้วยกันไปไหนๆก็ไหนแล้ว
เออเพราะว่าพี่เป็นพยานว่าพี่ให้ผม
เออเนี่ยไปด้วยกันไปด้วยกัน
เย้เจ้
รวยแล้วไม่ต้องหาแม่เนี่ย
ลองตรวจลองตรวจลองตรวจเอาชัวร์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 
เช็คในเว็บเช็คในเว็บ
ไม่เคยเช็คไปแล้วในเว็บแต่ว่ามัน
ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้ง
พี่
ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้ง
ไม่กูดู
เดี๋ยว
อย่าจับพี่
อย่าจับจับไม่ได้จับไม่ได้
เดี๋ยวไม่ได้ อะไร
เช็คหวยก่อนเช็คหวยก่อน
อันนี้ป่ะหวยแล้วใช่ป่ะ
วันที่
วันที่วันที่อะไรธันวาคม
16 แต่เลขอะไรเลขอะไร 120017
อ้าวไอ้ท็อป
ไม่แล้วที่พี่ส่งมาในกลุ่มมันคืออะไรอ่ะ
ของปีที่แล้วไอ้ท็อป
เนี่ยผม ถูกเนี่ย
ส่งผิดปีเปล่า
เอ้า
เอา
ผิดปีเปล่า
ผิดปีไหมอะพี่ก๊อฟไอ้ท็อป
อ้าวโด
ผิดปีเปล่า
นไอ้ก๊อฟแล้ว
พี่ก๊อฟผิดปี
โกรธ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 
โดนแล้ว
โกรธแล้วโกรธแล้ว
ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อคิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญ
ถูกรางวัลที่ 1 เว้ย
แต่ความจริงมันก็บ่สำนั้นเฮาก็แค่
120017 6 ล้าน ไอ้
มันไงพี่
คนทั่วไป
ไอ้น้อง
คุยจบก็ลบทิมเขาบ่ได้
เดี๋ยวกูเลี้ยงเองมา
ปลากระพงทอดน้ำปลาผมเลี้ยงเท่าไหร่คืนนี้
เสียดายเฮาก็เก็บเอามาปลื้มอ่านไป
คืนนี้
100,000 100,000 เฮ้ยไอ้มา
ยิ้มไปขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮานั่งให้โดยที่โตบ่ได้คิดอย่างอื่น
ไอ้ท็อ
ไอ้ท็อปโกรธเลย
ป โกรธเลยโกรธเลย
โกรธเลย
มันก็แบ่งเราตั้ง100,000นะพี่ก๊อฟ
อุตส่าห์สัญญาให้ 30,000
ผมอุตส่าห์ให้3 ล้านโอ้โห
เฮียเซ็งเลย
โอ้เซ็งเลย
ได้
โอ้
โอ้ยท็อป ขอโทษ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 กูขอโทษกูขอโทษไม่ได้กูขอโทษกูขอโทษ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ให้300
จาก3 ล้าน
ไอ้ท็อป
6 ล้านได้300
น้อง
เอาขอโทษครับ
พี่ผมมือสั่นไปหมดเลย
ขอโทษ
โอ้ ไปเลี้ยงข้าวเลี้ยงข้าวกะเพราไก่กินกะเพราอะไรดีกะเพราเนื้อ
ไอ้ท็อป พูดความรู้สึกหน่อยเพื่อน
พี่ก๊อฟแม่ง
กูไม่เกี่ยว
พี่ก๊อฟ